เรื่องเล่าเปลี่ยนชีวิต ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อนนท์เขาฝันอยากมีร้านกาแฟเป็นของตัวเอง ฝันที่เต็มไปด้วยความหวัง และหัวใจที่อยากสร้างความสำเร็จ ทุกวันเขามักนั่งมองร้านกาแฟสวยๆ ในเมือง แล้วกระซิบบอกกับตัวเองว่า สักวันฉันจะต้องทำได้เหมือนเขา นนท์ทำงานพิเศษทุกอย่าง ทั้งช่วยแม่ขายของ และรับจ้างเล็กๆ เพื่อเก็บเงิน เขาอดทน เพราะเชื่อว่าวันหนึ่งฝันจะเป็นจริง จนในที่สุด นนท์รวบรวมเงินเก็บทั้งหมด เปิดร้านเล็กๆ ริมทางเดิน แต่เพียงไม่กี่วัน ร้านเงียบเหงา ลูกค้าไม่เข้ามา กาแฟยังไม่อร่อยเท่าที่ควร และบรรยากาศร้านธรรมดาจนไม่น่าจดจำ เขาหมดเงินเก็บ ร้านต้องปิดตัวลง หัวใจของเขาเหมือนแตกสลาย นนท์นั่งร้องไห้ใต้ต้นไม้หน้าบ้าน คำพูดของคนรอบข้างดังในหัว ทำไม่ได้หรอก แค่เริ่มก็ล้มแล้ว ฝันใหญ่เกินตัวนะนาย แต่คืนนั้น พ่อของเขานั่งลงข้างๆ เอามือวางบนบ่าของเขา แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ลูก อย่ากลัวความล้มเหลว เพราะความล้มเหลว มันคือครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่สอนให้เราเรียนรู้และแข็งแรงยิ่งขึ้น นนท์เริ่มเข้าใจ ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นบทเรียนที่ต้องเรียนรู้ หลายเดือนต่อมา เขาเริ่มใหม่ ในฐานะพนักงานชงกาแฟธรรมดา เขาฝึกฝนทุกวัน ทดลองสูตรกาแฟใหม่ๆ ซ้อมเทคนิคต่างๆ ถามความคิดเห็นลูกค้าอย่างจริงใจ ทุกครั้งที่ทำผิดพลาด เขาจะจดบันทึก ทุกครั้งที่ล้ม เขาจะลุกขึ้นด้วยความตั้งใจมากขึ้น หลายปีต่อมา นนท์เก็บเงินใหม่อีกครั้ง เปิดร้านอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่ร้านกาแฟ แต่เป็นสถานที่ที่ผู้คนรู้สึกเหมือนบ้าน รสชาติกาแฟกลมกล่อม บรรยากาศอบอุ่นเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ลูกค้าหลายคนติดใจ และร้านเล็กๆ ของเขากลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง นนท์หันกลับไปมองวันแรกที่ล้มเหลว แล้วยิ้ม เพราะถ้าไม่เคยล้ม เขาคงไม่รู้ว่าการลุกขึ้นใหม่สำคัญแค่ไหน บางครั้งความล้มเหลวอาจทำให้เรานั่งร้องไห้ แต่ถ้าเราเรียนรู้จากมัน ความล้มเหลวจะกลายเป็นครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทุกครั้งที่เราล้ม เราจะได้บทเรียนใหม่ ทุกครั้งที่ลุกขึ้น เราจะกลายเป็นตัวเราที่แข็งแรงกว่าเดิม จำไว้นะครับ อย่ากลัวความล้มเหลว แต่จงกลัวที่จะไม่ลุกขึ้น เพราะบางทีความล้มเหลวในวันนี้อาจเป็นบันไดสู่ความสำเร็จในวันหน้า